เด็กๆพร้อมฟังนิทานหรือยังคะ พร้อมยัง อ่าวันนี้คุณครูมีนิทานเรื่อง สุขใจเมื่อได้แบ่งปัน มันจะสุขใจยังไงนะเดี๋ยวเด็กๆฟังนะคะ แล้วครูจะถามเด็กๆเมื่อฟังนิทานจบแล้วเด็กๆตั้งใจฟังนะลูกนะ นิทานเรื่อง สุขใจเมื่อได้แบ่งปัน นิทานส่งเสริมทักษะชีวิตโครงการพัฒนาสื่อชุดสื่อการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัยวัย สามถึงห้า ปี เพื่อส่งเสริมทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด น้องฟ้ามาเที่ยวทะเลกับคุณพ่อคุณแม่ ขณะที่กำลังเดินเล่นอยู่บนชายหาด ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาแต่ไกล น้องฟ้าจึงเดินตามเสียงไปเรื่อยๆด้วยความสงสัย จนพบกับเด็กสามคนนั่งร้องไห้อยู่หลังโขดหิน น้องฟ้าสงสัยว่าทำไมเด็กกลุ่มนี้ ถึงแอบมาร้องไห้จึงเข้าไปถาม สวัสดีจ้ะทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้มีใครรังแกพวกเธอหรอ พวกพวกพวกเราไม่มีบ้านอยู่แล้วบ้านเราพังแล้ว เด็กชายคนหนึ่งตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ทำไมบ้านของพวกเธอถึงพังเกิดอะไรขึ้นหรอ น้องฟ้าถามด้วยความห่วงใย บ้านของเราถูกคลื่นยักษ์สึนามิพัดจนพังคลื่นใหญ่น่ากลัวมากโชคดีนะที่เราวิ่งหนีขึ้นไปอยู่บนภูเขาได้ทัน แต่บ้านเรา พังหมดเลย บ้านของเราถูกน้ำท่วมน้ำท่วมถึงหลังคาบ้านเราเลยนะเราไม่มีบ้านอยู่แล้ว แผ่นดินไหวทำให้บ้านของเราพังโชคดีที่เราหนีออกจากบ้านทันไม่อย่างนั้นบ้านต้องถล่มทับเราแน่ๆน้องฟ้ารู้สึกสงสารเพื่อนทั้งสามคนมากและอยากจะช่วย แต่ก็คิดไม่ออกว่าจะช่วยเพื่อนอย่างไร น้องฟ้าถอนหายใจเฮือกใหญ่ เราจะช่วยอะไรเพื่อนได้บ้างนะน่าสงสารจัง อ๋อคิดออกแล้วคุณแม่ต้องช่วยได้แน่ไปเล่าเรื่องนี้ให้คุณแม่ฟังดีกว่าน้องฟ้ารีบวิ่งไปหาคุณแม่ เมื่อคุณแม่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว จึงชวนน้องฟ้านำของเล่นและเสื้อผ้าไปแบ่งปันให้กับเด็กทั้งสามคน น้องฟ้าดีใจมาก รีบไปเลือกเสื้อผ้าและของเล่นที่จะนำไปให้กับเพื่อนๆ วันรุ่งขึ้นน้องฟ้าและคุณแม่กลับไปที่โขดหินอีกครั้ง เพื่อนำสิ่งของไปมอบให้เด็กทั้งสามคน เด็กๆรับของอย่างมีความสุข น้องฟ้าและคุณแม่ก็มีความสุขด้วยเช่นกัน น้องฟ้าดีใจเมื่อได้ทำอะไรนะ
ได้ช่วยเพื่อน
ได้ช่วยเพื่อนใช่ไหมคะ
ได้ช่วยเพื่อน
อืมน้องฟ้าเป็นไงคะ
เป็นคนน่ารัก
เออเป็นคนน่ารักเป็นคนมีจิตใจดีใช่ไหมลูก
ใช
ที่ได้แบ่งปันสิ่งของที่มีให้กับเพื่อนๆใช่ไหมคะ
่ ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
น้องฟ้ามาเที่ยวทะเลกับใครนะลูก
กับคุณพ่อคุณแม่
อ๋อแล้วแล้วน้องฟ้าเจอใครร้องไห้อยู่
เจอนะเจอเพื่อนเจอเพื่อนร้องไห้อยู่
เจอเพื่อนใช่ไหม อ๋อ อ๋อทำไมเพื่อนๆร้องไห้อะลูก
บ้านพังบ้านพัง
บ้านพังเพราะอะไรคะลูก
ลุง
เพราะโดนพายุใช่ไหมคะ
พายุนะฟัง
โดนพายุน้ำทะเลแล้วน้องฟ้าทำยังไงคะ น้อง
แกงน้องเล่นแกงของเล่น
น้องฟ้าแบ่งของของที่มีอยู่ทั้งเสื้อผ้าทั้งของเล่นเหรอลูก
ใช่ มากับคุณแม่
อ๋อ น้องฟ้าไปปรึกษาคุณแม่ก่อนด้วยใช่ไหม
ใช
อืม่ แล้วก็แบ่งของเล่นให้ใครคะ
แบบคนเรียนให้เพื่อน
น้องฟ้ามีน้ำใจไหมคะ
ใช่
น้องฟ้ามีความสุขไหมคะ
มี
เออน้องฟ้ามีความสุขที่ได้แบ่งปันสิ่งของใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเป็นเด็กๆล่ะคะ เด็กๆจะทำยังไงถึงจะ มีความสุขใจถ้าเจอเพื่อนที่ลำบากแบบนี้ เด็กๆจะทำยังไงคะ
แบกของเล่นให้
อ๋อแบ่งของที่เด็กๆมีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช
การแบ่งปันใช่ไหมลูก
่ ต้องมากับพ่อแม่
อ๋อต้องมากับพ่อแม่แล้วก็แบ่งปันของที่มีอยู่ให้เพื่อนๆแล้วเด็กๆจะมีความสุขใช่ไหมคะ
ใช่ ใช
โอ้เก่งมากเลยลูกดีมากเลยค่ะ
่
เป็นเด็กชอบแบ่งปันสิ่งของให้เพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ